หนูมองว่าเด็กไทยทุกคนมีศักยภาพในตัวเองค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะว่าถ้าเด็กไทยรวมพลังกัน นั่นแหละคือความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และสิ่งสำคัญคือการได้รับการปลูกฝังที่ดี ให้พร้อมที่จะเติบโตไปเป็นพลเมืองเพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศชาติ เมื่อเด็กๆมีความพร้อมทั้งกายและใจแล้ว สิ่งที่ถูกหล่อหลอมมาตลอดเวลา จะช่วยให้กล้าเผชิญได้ทุกวิกฤต และนั่นแหละคือคำตอบ มันถึงเวลาแล้วที่เด็กไทยทุกคนจะต้องร่วมปลูกจิตสำนึกรัก ผลักจิตสำนึกบวก ประสานทุกความเข้มแข็งเพื่อสร้างประเทศไทยให้ยั่งยืน